น้องรถดาราช่องข่อยมาแล้ว แต่สิเข้าไปจอดไสเบิ่งก่อนนะ เลาสิเข้าไปจอดไส แต่ว่ารถเลานี่ รถเลานี่เข้าง่ายอยู่ นั่นข่อยว่าแล้วว่าต้องมาจอดตรงนี้ นี่ นี่ต้องมาจอดตรงนี้ ข่อยท่าอยู่ว่าซั่นจะว่าว่าไปไส
ว่าเอาไปหากัน
โอ้ยเปาอันมาฮอดขับบ่ย้านบ่มีหม้องจอดรถ
โอ้ยแกยังมาบอกว่าที่บักหลาย
บ่ก็มาก่อนล่ะ มาก่อนก็ได้บนรถตู้เนาะ คันมาช้าก็เข้าบ่ได้เดะนั่นน่ะ มันเข้าบ่ได้เดะรูนั่น รูตรงไอ้ต้นไม้น่ะ มันเข้าบ่ได้เดะ เอาเลาสิไปจอดไส
ก็สิถอยดากเขา
อ๋อ เดี๋ยวต้องจอดเดินนี่พอดีข้อยว่าเลาต้องเข้ามาจอดนี่ได้แท้
เออ ยังว่าพอดีเหมาะเลยมึง
แม่น ไปกินข้าวแลงอยู่พู้นติจั่งมานี่ว่าอยู่ว่าไปบ้านแม่ติ่งแท้
แม่น
เลาโทรมาบอกข้อยว่าห้าสิบกิโลอ้ายจั่งฮอดว่าจั่งซี้
เพิ่นมาฮอดค่ำๆกินข้าวบ่ทันได้นั่งบ่ทันได้นั่นเดะนี่มา
แม่น เลาโทร ข้อยโทรหาเลา เลา เลาว่า อั่น อ้าย อั่น สิฮอดงานอีกห้าสิบโลว่าจั่งซี้ล่ะ
นี่เด้
บอกแล้วเขาบอกอยู่นั่น เขาบอกโดนแล้วเดะพ่อ
บอกอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ
เข้าได้บ่ล่ะ มันจอดไส นั่นเดะ กำลังถอยมา มีแนวสิเว้านำเลาพี่น้องมื้อนี้นะครับ
ควักเอาล่าเนี่ยเปล่า
เอาถอยมา ถอยเก่งอยู่ดอกคันน้อยๆหนึ่ง เออล่ะ รถรุ่นนี้บ่ย้านขูดย้านเคียนหรอกพี่น้อง ย้านแต่หมุนบ่เข้าหั้นล่ะ รุ่นนี้มันเก่าละ รถ รถ รถรุ่นนี้คือรถมันเก่าละ มันสมบุกสมบันมาละ เดินหน้าไหม มันสิตกอัน ตกถนน โอ้ยจอดดีก็ได้นี่ จอดสขขนานนี่ละ แม่น จอดขนานเอา เอาแล้วแต่สะดอก เออ เขาหันก็ได้ ระวังตอไม้เด้ออ้าย ฟังฝุ่น เดินหน้าก่อน พอบัดนี้ หมุน อุ้ย ถอยตรงมาดิตรง เออ พอ พอ ไม่สิเปิดไทยมาได้ มาฮอดแล้วฮอดคำ อ้าวพี่น้ำสวัสดีครับ พี่เนทสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ป้าบ่ได้ขึ้นได้มา
ลูกชาย
ป้าคือมาอ้วนท่วม เดี๋ยว
พี่เปาเนี่ยลูกชาย
เอาลูกชายคือรอแท้
สวัสดีครับเดี๋ยวลูก
เออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คือรอแท้
ฝากได้ป่ะนี่
ได้
ฝากขึ้นนี่นี่จะจะหัดเตยร้านนี่
ได้ฝากไว้น้ำข่อยได้เลย
ได้
ข่อยสิดูแลเป็นอย่างดีดอกอยู่ในเต็นท์ข่อย <laughs> รถเดินทางมาไกลนะฮะ อะไรแถวๆนี้ล่ะมันฮ้อน
เอาแต่ว่าคิดถึงว่าเป็นเรื่องนั่งของของแอร์เนี่ย
บ่มีห้องแอร์เด้แถวนี้มีแต่พัดลม เจ้าก็ว่าไปเนาะหลังฮ้านบ่มีแอร์จักเทื่อ มันมีพัดลมและไฟมันก็ดีแล้ว
อืมบัดนี้พันกันบัด
ฮะ
สายไฟ
ค่อยๆเฮ็ดเด้อบ่ต้องฟ้าว มันก็แค่สองทุ่มเอง แต่ข่อยยังบ่ทันแต่งหน้าดอก กินข้าวมาเรียบร้อยแม่นบ่ อุ๊ยสองทุ่มสิบหกแล้ว
กินแล้วกินบ้านเซี่ยว
ถ้ายังมื้ออยู่บ่ทันได้มีคลิปไอ้มอด on air อยู่ช่องข่อย ดาราช่องข่อยบ่มาจักเที่ยยังว่าพี่น้องนี่มาแล้วนะครับผม
ไปธุระนั่นแหล้ว
ไปธุระมาเพิ่นไปงานบวชเนาะอย่างที่ว่าไอ้
งาน
ไอ้ส่งมาให้ปอ เอ่อ นาทีกว่าปอก็ลง YouTube คนก็เบิ่งอยู่ สามพัน นี่ล่ะ
อ๋อลงเลย
บ่ให้เพิ่นรู้ว่าเจ้าไปไสมื้อนี้คือบ่เห็นซั่นดอก ไปงานบวชมานะครับงานบวช คนที่แต่งเพลงอ่า
งานบวช ว้าว
ประพันธ์เพลงวิ่งว่าวนะฮะ
โอ้ย
นะครับ
โอ้ย
เจ้าเชื่อบ่ว่า
สายบัตร สวัสดีครับ
ยุงอีกแล้วเอาเอาเจ้าเฮ็ดเจ้าเฮ็ดเจ้าเฮ็ดของเจ้าไปโลดอ้าย
สวัสดีครับ
เจ้าหายไปใส่มาเบิดมือ
มันสิบ่ทัน
โอ้ยไปธุระ
ออกซ่องน้องนุ่งไงมากระไดกะ
ไปทะลุมา
มุนมุนอีกแล้วยังว่าสายไฟ
มุนอีกแล้ว ต่อสายบัว
เอาค่อยๆไป
เอาสวัสดีครับอันเปาครับ
สวัสดีครับไปจอบเบิดมือว่าอ้ายข่อยเสียไปใส่ยังว่าแม่น
ว่า
เพิ่นไปงานบวชผู้ที่แต่งเพลงวิ่งว่าวให้เพิ่นมื้อนี้
เออ อ๋ออาจารย์เพิ่น
แม่นครับเพิ่นเพิ่นบวชครับ
เพิ่นบวช ที่ไสล่ะทั้งไหน
ฮะ
เพิ่นมาไปอยู่ทั้งไหน
อยู่โคราชครับ เรามาจากโคราชเราก็เราก็เลยไปแวะกินข้าวบ้านแม่ติง
อ๋อแล้วไปโคราชมาบ่เนี่ย
แม่นครับ
ป้า
ต่อได้บ่นี่
เอามื้อมื้อคืนเฮางานอยู่โคราชเด้
ได้ได้ได้เตรียมเลย
เสียบรถเฮาบ่ได้ใส่หยังเฮาใส่แต่ไฟกับพัดลม ขออนุญาตเพิ่นเด้อนั่นบ่เป็นหยังดอก
ไปเข้าไปนี่ก็ไม่ต้องแซ่บเนี่ย
เขาขอเอมี่
กินเด้อโอ้ยกินเด้อนี่ แม่เซี่ยวไอ้ตัวเนี่ย
ได้ได้
พ่อเขาแม่เซี่ยวไอ้ตัวเนี่ย
มื้อเช้าข้อยก็ไปกินเฮียนเพิ่นกุ้ง
โอ้ยบ่บอกบ่เก่านี่มันนี่ผักหวานมาเนี่ย
กุ้งบักหลายโล แม่น
ไอ้ขมอส
ฮะ
ไอ้ขมวนจะกินผักหวานมันบ่เนี่ย
นี่ยังน่ะ
แกงผักหวานจะแกงผักแดงนะ
เอาครัวผู้ใดอยู่เนี่ย
ก็น้องน้องมาฝากของแกงมาไหม
ไอ้พี่เสียไฟน้ำไม่ได้อยัง
ผมแกงมาไหม
บ่
แกงผักหวานตั้งแกงไม่อายเด้อ
บ่
เป็นบ่
โอ้เสียบจ้ะ
เออเอา
มาต่อสายไฟให้มันแล้วก่อน
เดี๋ยว ต่อสายไฟกัน
น้ำอาบไม่ได้เด้อไว้อยู่ เตรียมไว้อยู่น้ำอาบให้เจ้าไว้อยู่ นี่กอกอยู่
บ่ โอ้ยสบายครับอาบนี่เลย แต่ว่าต้องเช็คเท้าก่อนล่ะเบิ่งส่ง
เจ้าหูว่าว่ามีคนทอดเจ้าหลายอ่ะ
ผู้ใดขึ้นฮอดหึ
นี่เด้นี่นี่น้องเจ้าเอง
ข่อยย่างมาสามรอบสี่รอบแล้วข่อยยังว่าอ้ายข่อยบ่ทันมาอยู่
บ่
เออกี่แล้ว
กอด
กี่แล้วได้ไปโคราชมาเตี่ย
ไปโคราชมาแน่
มี เดี๋ยวค่อยว่ากันอยู่ฝั่งโน้นเดี๋ยวเดินไปเพราะว่าไม่มี
พอมีตะคลิปเราแอร์เราไป เออเดี๋ยวเดี๋ยวที่ไหนเนาะไอ้น้องเอาไปหรอกของเนี้ยเมื่อละ
นี่หยัง
เออเออ บอเอาในคลิปอันนี้เอาเอาคลิปไปเขาบอกไปโหลดไปโหลดไปหน่อยถ่ายไปเลยถ่ายไป
ว่าสิชวนไปนอนเล่นอยู่บ้านพี่มื้ออื่นเช้า ทางผ่าน
ห้าพันบ่ครับ
ก่อนสิฮอดงานเจ็ดสิโลกับประหยัดประหยัดเวลาไปอีกห้าสิบนาทีเอ้ยเป็นชั่วโมงเลยนะ
แม่นแม่นแม่นครับ
บ้านพี่มีแอร์อยู่ดอก
แต่แต่ผมต้องไปเก็บของก่อน
แล้วแต่สูสูก็เว้ากันเอาสูสินอนบ้านแพงสิไปนอนบ้านพี่ก็ได้แล้วแต่เลย
พี่แล้วครับ ใจไกลๆป่ะครับ
ห้าสิบ
บัดนี้ก็เลยนอนอยู่โคราช
อ๋อจากนี้ไปบ่ไกลบ่ถึงห้าสิบ
เอานอนอยู่โคราชแล้ววันนี้ไปงานบวช
จากนี้ไปประมาณสามสิบ
พ่อกำนันบ้านแพทย์ศิลปินแห่งชาติ
สามสิบกว่าโล
ผู้แต่งเพลงให้เจ้านะ
ก็เลยออกมาจากพุ่นประมาณบ่ายหนึ่ง
แมนแมนออกกลับมา
ก็แวะเข้าบ้านชัยภูมิสามสิบนาที
โอ้แม่เขาบ้านสามสิบนาทีเอง
เอาเหล็กไปให้เพื่อนเพราะว่า
เพิ่นสร้างเหล็กเฮ็ดอันนี้ให้เฮ็ดโค้งรถ
ไอ้
ก็ดีแต่
มุงบ่บ่แม่นมุงรถ
เฮ็ดหยัง
เขายกไอ้เฮือนหลังนั่นล่ะไอ้ไอ้เพิงหลังนั่นล่ะ
อืม
เขาบ่ได้ค้ำมุมมันให้
โอ้
ย้านลมมาแล้วมันสิหนัก
ก็เลยกลับไปให้เขาเฮ็ดให้อยู่บ้าน
โอ
ว้าย้
ยมันจะแจ้งมาเสียไฟเนาะ
ไปสร้างเพิ่นนั่นนั่นให้
อ้ายเอาขึ้นไปผูกไว้ทั้ง
บ่บ่บ่นั่นนี่เลย โอ้ผู้ใดมาเตรียมให้ดีแท้ปานว่าฮู้ว่าข่อยอยากใช้
ผมหูว่าที่ใส่เนี่ย
เจ้านี่มีไม้คันหลาวไว้ท่าเจ้าซุมื้อเลยเนาะ
เออยังว่า
เมื่อวานนี่ก็อันหนึ่ง
แปลกบ่
แปลกจริงหนอ
โอ้คือเขาเรียกให้ เออ พ่อจะเปิดปากกันโอ้เสียบกับพี่
เดี๋ยว เดี๋ยวอ้ายเราเตรียมสถานที่แล้วเดี๋ยว
โอ้แจ้งครับกับว่า
เตรียมสถานที่เสร็จแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเราสิมีแนวเว้ากับอ้ายเราอยู่ครับผมเป็นเรื่องสำคัญมาก นะฮะ เป็นเรื่องสำคัญมากมาจากต่างประเทศ
ไปส่งให้ขอน้ำแน่ใส่ส่งให้น้ำแน่เอา
ได้ครับ เป็นเรื่องเป็นเรื่องสำคัญมากแล้วก็มาจากต่างประเทศ
เอาขึ้นดี
แล้วเราต้องไปรับกับมือ
ต้องไปรับกับมือ
ใช่
ไปรับอยู่ตามประเทศกับมือ
กด
ฮะ
เราต้องไปรับกับมือนะฮะเพราะว่านะฮะเดี๋ยวเราเราฟังพี่น้องในคลิปหน้า
เธอมาต้องเป็นข่าวดีแน่นอน
ข่าวดี นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวอี
ป้าแต่ขบวนป้าไม่ข่าวดี
พี ต่อไปยังฟังได้พี่น้องเด้ออ่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมให้เราเตรียมของก่อน
ไม่ข่าวดีอ่ะ
ครับ
เอามาปวดโพ่เนี่ย